ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปเล่นโหมด 4v4 กันนะครับ ก็ ผมไม่ได้ลงคลิปนานหรือผมจะเล่นไม่โหดก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะซึ่งก็ ไม่รู้ว่าจะเล่นโหดเหมือนเมื่อก่อนไหมเพราะว่า คือช่วงประมาณ 4-5 เดือนที่แล้วประมาณช่วงนั้นมั้งผมจำไม่ได้ละผมก็เคยลงคลิปอยู่นะ ลงคลิปเกี่ยวกับสวัสดีตอนเช้าแล้วก็ลง 4v4 ไปนะ ซึ่งคลิปนั้นมันก็ได้ผลตอบรับก็คือผมเล่นแบบค่อนข้างที่จะดีนะ แต่ประเด็นคือผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นโหดหรือเปล่าไง โอเคตอนนี้ศัตรูไปฝั่งเพื่อนหมดเลยนะครับตอนนี้โดนติดผมด้วยนะ โอ้โห3ตัวพระเจ้า เพื่อน โอ้โห3ตัวฝั่งผมเลยอะ โอ้โห
Kill. Double kill.
ดาวหนึ่ง โอ้โหยิงทะลุอีกโอ้โหสุดยอดยิงโคตรคมเลย
Double kill.
ตายกูเถอะตามของผมก็จะดักตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้เขาก็เปิดโดรนมาแล้ว โอเครอซ้ำเลยดีกว่า ดาวหนึ่งทุกคน
First blood.
โอ้โห โอ้โห ดาวอีกหนึ่งทุกคน
Double kill.
โอเคผมเก็บ4และหลังจากนั้นนะครับผมก็โดนซ้ำศพรัวๆแล้วก็แพ้ยับยับนะฮะ ซึ่งเกิดจากอะไรนั้นและเป็นเหตุการณ์ยังไงนะครับไปดูกันเลย
Blood. Double kill.
ดาว2ทุกคน โอ้หลังยิง ดาว3ทุกคน ใจเย็นเพื่อนเอาเลยก็ได้เอา
Double kill.
เฮ้ยซองควงมันแรงแปลกๆนะ ผมไม่ตาย
First blood. Double kill.
โอ้ดูดีเกาะผมหายเลย
Triple kill.
โอ้โหแพ้โอ้โห และในเมื่อผมแพ้เนี่ย ผมก็ต้องแอดไปคุยฝั่งนั้นใช่ไหมครับแน่นอนครับผมฝั่งพี่แกเนี่ยเชิญมาหาผมด้วยนะ ฝั่งผมอยากจะถามครับว่ามีคนซ้ำศพ ผมจริงๆหรือเปล่าเมื่อกี้ แล้วเขาเป็นเพื่อนของพี่สาวไหมครับเพราะว่า ผมก็เก็บ4นี้คือผมอาจจะฟุกก็ได้นะเมื่อกี้ผมไม่ได้เจตนาที่จะซ้ำศพอะไรนะครับ อันนี้แบบเผื่อเกิดการเข้าใจผิดไง เพราะว่าผมก็มีคลิปเป็นหลักฐานนะครับนะ อ๋อไม่ใช่เพื่อนพี่อ๋อโอเคครับขอบคุณครับพี่ก็นะครับ ยังไงถ้าเห็นคลิปผมก็อันนี้นะพี่นะแต่ผมไม่บอกช่องผมหรอกนะครับแต่ผมยืนยันนะว่าผมทำจริงนะครับขอบคุณครับ โอเคท่านผู้ชมนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมพอเท่านี้ก่อนคือผมไม่อยากจะคุยกับพวกที่สังคมเกมไม่ดีนะ คลิปนี้ ผม GMEMOD ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ